สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาที่ เทศบาลตำบลนะครับ เทศบาลตำบลเชียงใหม่ สำหรับเทศบาลตำบลเชียงใหม่ก็ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประเภทเทศบาลตำบล ตั้งอยู่ในเขตอำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด มีพื้นที่ครอบคลุมตำบลเชียงใหม่ทั้งตำบลนะครับ สำหรับที่อยู่ของสำนักงานเทศบาลตำบล เชียงใหม่นะครับก็อยู่ที่ถนนช้างเผือก ตำบลเชียงใหม่ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด รหัสไปรษณีย์ สี่ห้าสองสามศูนย์ นะครับ สำหรับประวัติของเทศบาลตำบลเชียงใหม่นะครับ เทศบาลตำบลเชียงใหม่ก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะจาก สุขาภิบาล เป็นเทศบาล ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใน ราชกิจจานุเบกษาเล่ม หนึ่งร้อยสิบหก ตอนที่เก้าก ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องการยุบสภาตำบล รวมกับเทศบาลตำบล ได้ประกาศใน ราชกิจจานุเบกษาฉบับประกาศทั่วไป เล่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนพิเศษ ลงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีผล บังคับใช้ตั้งแต่วันประกาศใน ราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะครับ สำหรับ เทศบาลตำบลเชียงใหม่ก็มีเครื่องหมาย ตราประจำ เทศบาลก็คือ ดวงตาเทศบาลเป็นรูปศาลหลักเมืองเชียงใหม่อยู่ตรงกลาง ด้านล่างเป็นพื้นที่ทางเดินเพื่อเข้าสู่ศาลหลักเมืองนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับอาณาเขตนะครับ อาณาเขตของ เทศบาลตำบลเชียงใหม่นะครับก็จะมีอาณาเขตติดต่อกัน ดังต่อไปนี้นะครับ ด้านทิศเหนือก็ติดกับ องค์การบริหารส่วนตำบล บัวคำด้านทิศตะวันออกติดกับองค์การบริหารส่วนตำบล โพสีสว่าง ด้านทิศตะวันตกติดกับ องค์การบริหารส่วนตำบลสะอาด ด้านทิศใต้ติดกับองค์การบริหารส่วนตำบล ดอนโอง จำนวนพื้นที่ของเทศบาลตำบลเชียงใหม่ ประกอบไปด้วย หก ชุมชน จำนวน สิบสอง หมู่บ้าน มีพื้นที่ ยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตรนะครับสำหรับ พื้นที่ของเทศบาลตำบลเชียงใหม่นะครับ ส่วน หก ชุมชนก็ได้แก่ หนึ่ง ชุมชนเชียงใหม่ สอง ชุมชนหนองหูลิง สาม ชุมชน พานลุย สี่ ชุมชน หนองอึ่ง ห้า ชุมชนเทวาประสิทธิ์ หก ชุมชนโนนสว่าง ส่วนอาคารสถานที่และสิ่งปลูกสร้างทั่วไปนะครับ ของเทศบาลตำบล เชียงใหม่ ก็มีศาสนสถานจำนวน เก้า แห่ง มีที่พักสงฆ์จำนวน สอง แห่ง มีสุสานและฌาปนสถานจำนวน เจ็ด แห่ง มีตลาดสดจำนวน หนึ่ง แห่ง มีโบราณสถานจำนวน หนึ่ง แห่ง มีห้างร้าน สรรพสินค้า สาม แห่งนะครับ ส่วนอาคารสถานที่ของราชการนะครับ ก็มี โรงเรียนจำนวน สี่ แห่งนะครับ โรงฆ่าสัตว์จำนวน หนึ่ง แห่ง มีสถานีตำรวจจำนวน หนึ่ง แห่งนะครับ มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ระดับตำบลจำนวน หนึ่ง แห่งนะครับ สำหรับการประกอบอาชีพของชาวชุมชน เทศบาล ตำบลเชียงใหม่นะครับ ก็ประชาชนในเขตเทศบาล ประกอบอาชีพดังต่อไปนี้ ก็หนึ่ง การเกษตรกรรม สอง ค้าขาย สาม รับจ้างทั่วไป สี่ รับราชการ ห้า อื่นๆนะครับ ส่วนทางด้านการศึกษา ก็จะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน สาม แห่ง กศน.ตำบลจำนวน หนึ่ง แห่ง โรงเรียนมัธยมศึกษาจำนวน หนึ่ง แห่ง โรงเรียนประถมศึกษาจำนวน หนึ่ง แห่ง โรงเรียนเอกชนจำนวน หนึ่ง แห่ง โรงเรียนอนุบาลจำนวน สอง แห่งนะครับสำหรับในพื้นที่ เขตเทศบาลตำบล เชียงใหม่นะครับ เทศบาลตำบลเชียงใหม่ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เราก็เดินทางต่อไปนะครับ มุ่งหน้าไปอำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตามทางหลวง ชนบทหมายเลขรอสี่ศูนย์สองหก สำหรับทางหลวงหมายเลขรอสี่ศูนย์สองหกนะครับ ทางหลวงชนบทก็ออกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ออกจาก แยกบายพาสร้อยเอ็ดนะครับ เข้ามาอำเภอเชียงขวัญนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ตรง เทศบาลตำบลเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ไปที่ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับอำเภอโพธิ์ชัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่พอสมควรนะครับ มีอาณาเขตติดต่อกัน กับอำเภอต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับ อำเภอโพธิ์ชัย ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอดอนจาน และอำเภอ กุฉินารายณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอโพนทองนะครับ ด้านทิศใต้ติดกับอำเภอเสลภูมิ อำเภอเชียงขวัญนะครับ ด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอร่องคำ และอำเภอกมลาไสยของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ การแบ่งเขตการปกครองของอำเภอโพธิ์ชัยนะครับ ก็ แบ่งการปกครองออกได้เป็น เก้า ตำบล หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่บ้านนะครับสำหรับอำเภอโพธิ์ชัย ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ และก็มี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ สิบ แห่งนะครับสำหรับอำเภอโพธิ์ชัย ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมี ถ้ำภูมวยนะครับ แล้วก็จะมีถ้ำสินชัย มีอุทยานศาล เจ้าปู่ขามเปี้ย แล้วก็มีป่าดงแม่เพจนะครับ ป่าดงแม่เพจ นี่ครับอำเภอโพธิ์ชัยอยู่ข้างหน้าอีก เจ็ด กิโลเมตรก็จะถึงนะครับ ด้านขวามือก็จะไป อำเภอ โพนทองนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ เราก็เดินทางถ้าไปด้านซ้ายนะครับ ก็จะไปอำเภอร่องคำของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เราก็เดินทางไปนะครับ มุ่งหน้าไปอำเภอโพธิ์ชัย มองเห็นรถวิ่งวิ่งผ่านนะครับ ก็คือ แยกไปอำเภอร่องคำด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาก็อำเภอโพนทองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ